ตอนนี้ก็ มาอยู่นะคะที่มาอาบน้ำบ้านเพื่อนนะคะอาบน้ำแล้วเปลี่ยนเสื้อผ้าแล้วนะข้างในแต่ก็ข้างนอกก็ยังใส่หนาวอยู่นะคะตอนนี้หนาวอยู่ตอนนี้อยู่ที่โรงเรียน โรงเรียนเก่านะคะที่โรงเรียน นี่โรงเรียนเก่าของข้าพเจ้าเอง อันนี้ตึกอาคารเรียนใหม่ อาคารเรียนใหม่ อันนู้นตึกตึกอาคารเรียนเก่า อยู่นู่น โรงเรียนโรงเรียนของเก่าของข้าพเจ้ากำเดออีอย่าไปอ่ะ เพื่อนเป็นอาจารย์อยู่ที่นี่นะคะตอนนี้เพื่อนเพื่อนเป็น เพื่อนก็อ่าเมื่อก่อนก็เป็นเด็กเกเรด้วยกันนะคะแต่ตอนนี้บาปกินหัวมันมันต้องกลับมาเป็นอาจารย์ที่โรงเรียนเดิมนะคะตอนนี้ก็นี่นะคะโรงเรียนของเราน่าอยู่โรงเรียนต่างจังหวัดเนาะ ก็คิดถึงจังเลยอ่ะคิดถึงนะคะ เส้นทางการเดินหนีโรงเรียนของข้าพเจ้านะคะ นี่นะคะ ตอนนั้นก็เป็นเวทีมวยของข้าพเจ้านะคะ สมัยเด็กๆก็ตีกันบ่อยนะคะอันนี้ห้องเรียนเขาทาสีใหม่นะคะทาสีใหม่ ทาสีใหม่นะคะ นี่นะคะฟ้าใสมากเดี๋ยวให้ไปดู ที่ประจำของน้ำหนึ่งนะคะสมัยเรียนค่ะก็จะเป็นที่ประจำ นู่นนู่น ตอนนี้อยู่โรงเรียน มาเพื่อนเป็นอาจารย์อยู่ที่โรงเรียนนะคะตอนนี้ก็เลยนู่นนะคะที่ประจำนั้นมันอยู่นู่นนะ นู่นไม้หินอ่อนตรงนู้นนะมาชมแค่แค่นี้พอ <laughs> มาแค่นี้พอ นี่ก็ เพื่อนก็ เจนนะคะเมื่อก่อนเป็นเด็กเกเรด้วยกันคนหนึ่งตอนนี้นะคะตอนนี้นางก็ได้แฟนเป็นอาจารย์ที่นี่แหละแล้วนางก็เป็นอาจารย์ฝ่ายปกครองอาจารย์อยู่ที่นี่แหละนะคะ อากาศสดชื่นสดใสค่ะหนาวมากนะคะวันนี้น้ำหนึ่งมาอาบน้ำบ้านเพื่อนนะคะเพราะว่า อ่า อะไรนะ เครื่องทำน้ำอุ่นที่บ้านเสียนะคะก็เลยมาอาบน้ำบ้านเพื่อนอันนี้ก็คือ หลังโรงเรียนละหลังโรงเรียน หลังโรงเรียน หลังโรงเรียน ก็เตรียมตัวไปเดี๋ยวจะเข้าเมืองกันละค่ะเนี่ย เข้าเมืองกันละบ้านเพื่อนก็อยู่ติดรั้วมหารั้วโรงเรียนนี่แหละ ก็ นี่ นี่คือที่ชุมนุมของข้าพเจ้านะคะห้องคหกรรม เมื่อก่อนก็จะแอบไม่ไปเรียนก็จะหนีกันไปแถวนี้แหละ โอเคนะคะเดี๋ยว เข้าเมืองก่อน วันนี้เข้าเมืองแป๊บหนึ่งนะคะ